ว้าวแชททะลุจอเลย สุดยอดมาก เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต แชททะลุจอเดี๋ยวเราปรับก่อนนะ เราอยากจะบอกว่า VR เราระเบิดไปแล้ว น่าเศร้ายิ่งนะ แต่ว่า มันระเบิดไปแล้ว ความสูง 400 VR พังแล้ว VR ยังไม่พัง แต่ว่า ไอ้ที่อยู่ข้างๆ VR พังไปแล้ว คือเรากด live VR ใช่ไหม แล้วมันตัวละครเรามันขยับไม่ได้อะแต่เกมมันเล่นได้นะ แต่ตัว VR เราอะ มันขยับไม่ได้อะ สวัสดียามค่ำคืนวันนี้วันจันทร์ไม่ใช่ ตืดตืดตืดแป๊บนึงนะหายตัว <laughs> ห้องคุณอากาศจะมีอะไรคะ สู้ห้องเราไม่ได้หรอกห้องเราไม่มีกีตาร์ให้เล่น กี่โมงแล้วเนี่ย3 ทุ่มแล้วพรุ่งนี้วันอะไรเอ่ย พรุ่งนี้วันจันทร์ยังไงล่ะล้อเล่นอะ ถึงมันอาจจะไม่ใช่วันจันทร์แต่มันก็เป็นวัน จันทร์อยู่ดีอะแหละ ดึ๊บปรับปรับ400พรุ่งนี้วันศุกร์เหรอวันนี้วันศุกร์ <gasps> วันนี้วันศุกร์แล้วเหรอ <laughs> หมายถัก ทุกวันคือวันจันทร์สำหรับพวกเราคือวันเสาร์เพราะว่าเราไม่มีงานทำอะนะ เฮ้ยเราลืมเพิ่มกีตาร์เลยเดี๋ยวเราต้องเพิ่มกีตาร์แล้วอะ กีตาร์เรามันใกล้วันฮาโลวีนแล้วเนี่ยเราต้องไปหาอะไรที่มัน spooky มาหลอกทุกคนแล้ว ต้องแบบใส่ชุดหมาป่าละ เป็น costume หมาป่าให้คนได้แบบตกกระจายเล่นอะไรแบบเนี้ย ตึ๊ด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 ป๊อปอยู่ไหน ป๊อปป๊อป โอ้ เราก็เดี๋ยวว่าวันนี้ว่าจะว่า live จะ live VR แต่ว่าแบบไลฟ์ระเบิดอะโอ้เสียดายอะ ไว้วันหลังแล้วกันนะ เฮ้ยเราหากีตาร์เราไม่เจออะ โอ้ไม่นะ กีตาร์เรารุ่นอะไรนะ โอ้ไม่นะกีตาร์เราหายมีแต่กีตาร์เก่าเอาตัวกลับไปก่อนนะ ยึดหมาป่าดูก่อนนะไม่รู้ช่วงนี้เรารู้สึกว่า ขี้เกียจอะ ปวดหลังก็ปวดรอไปนวดเนี่ยเมื่อไหร่จะเปิดก็ไม่รู้ แต่เราเห็นคนไปนวดกันแล้วอ่ะแปลว่าร้านมันเปิดแล้วใช่ปะ ไอ้แก้หางยังแก้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูหางเราอ่ะ ไหนหางเราอยู่ไหน เดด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 นี่หางเรา จึ๊บ เห็นไหมหางเราหายแล้วเพราะว่าเราต้อง VR ใช่ไหม พอเราจะต้อง VR เราก็ต้องอย่างนั้นแหละ รู้สึกเหมือน อันนี้มันจะบั๊ก โอเค ต้องปรับอันนี้มั้ง ใช่ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ นั่นแหละ เนี่ย หางตอนนี้เราติดกาวมาแล้วนะมันก็เลยไม่หลุด ดูกี่คนเนี่ยเรายังไม่ดูเลย คนดูน้อยแน่เลย3คนดีมากๆทุกคนมาดูตั้ง3คนแน่ เหลือ2แล้วดีมากๆเราจะไปนอนแล้วเดี๋ยวเราว่าน่าจะต้องไปแก้ VR ต่อไม่รู้มันเป็นอะไรปกติมัน ก่อนลง Windows มันไม่พังนะแต่พอแบบ ลง Windows ปุ๊บ ระเบิดเลย อะไรที่เคยดี Windows 11 ทำให้เราพังทุกอย่างเลย มันก็แล้วก็ชีวิตเราก็พังด้วยโอ้โหเราเล่นนะไม่เกี่ยวกันหรอก เราพังชีวิตของเราเองไม่เกี่ยวกับ Windows ใช่แล้วในเฟซไม่ได้ไลฟ์เรากะว่าจะแบบจะลองแค่ VR เฉยๆแต่ตอนนี้คือแบบ ลองไม่ได้สักอย่างเลย พังมันทุกอย่างเลย นี่เดียวด้วย เดี๋ยวไปนอนแล้วด้วย ไฮยาไฮยาสวัสดีคุณมอนเตอร์ไม่เจอกันตั้งนาน เราไม่เจอทุกคนกันตั้งนานเลย เหมือนเราหายไปประมาณ3ทศวรรษได้ เอาเป็นว่าเราจะหาเวลามาไลฟ์แล้วกันนะพรุ่งนี้วันเสาร์นี่น่าจะไลฟ์ได้แหละ มั้ง ไลฟ์นอนป้าไปไลฟ์นอนกันเถอะ ร่วงไปแล้ว อึ๊บ กลับมาแล้ว เราต้องไปนอนแล้วทุกคน เดี๋ยวเราให้มาไล่ยาวๆวันพรุ่งนี้กันนะ วันนี้ไม่ไหวอ่ะ ต้องไปหาวิธีแก้มาแล้วมันคือตอน Windows 10 มันไลฟ์ได้นะ แต่ Windows 11 ปุ๊บ โปรแกรมระเบิด เราก็ไม่รู้ว่าทำไม โปรแกรม VR มันมีปัญหา มันเหมือนกับมันชนอะไรสักอย่าง เอ้าเธอน่ะ เราไปละ บ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวเราร้องเพลงก่อนนอนให้ เอ้ย จงหลับซะเถิดน้องนอน ใครไม่นอนเราจะเอากีตาร์ฟาดหัวให้สลบเลย ยี่ นั่นไปละ บ๊ายบาย <laughs> รีบไปเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย